จากที่ผมอยู่ในวงการธุรกิจออนไลน์มามากกว่า สิบ ปี ถ้าคุณต้องการประสบความสำเร็จในธุรกิจออนไลน์ คุณต้องสร้างสิ่งที่ผมเรียกว่าเครื่องผลิตยอดขาย ซึ่งเจ้าเครื่องตัวนี้จะประกอบไปด้วย สาม สิ่งนะครับ สิ่งแรกก็คือคุณต้องหา Traffic คุณภาพส่งเข้ามาในธุรกิจออนไลน์ของคุณ เช่นส่งเข้ามาในเว็บไซต์ของคุณใน Facebook Fanpage หรือในบัญชี TikTok ของคุณ Traffic คุณภาพก็คือกลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่คุณต้องการ มีโอกาสที่จะซื้อหรือใช้บริการของคุณ นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมหลาย ๆ คนจึงต้องยิง ad หรือทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ เพื่อที่จะดึงดูด Traffic คุณภาพให้เข้ามา ยิ่งคุณดึงดูด Traffic เข้ามามากเท่าไหร่ คุณก็มีโอกาสที่จะขายสินค้าได้เพิ่มมากขึ้นเท่านั้นครับ อย่างที่สองสิ่งที่สองนะครับ สร้างระบบการขายสินค้าหรือบริการที่ทำได้แบบอัตโนมัติเป็นระบบเป็นขั้นตอนเลย เมื่อคุณดึง Traffic เข้ามาแล้วเนี่ยให้คุณสร้างระบบการขายที่สามารถที่จะทำซ้ำได้ ตั้งแต่การคุยกับลูกค้า การซื้อสินค้า การชำระเงิน การเก็บข้อมูลลูกค้า การส่งสินค้า คุณต้องโฟกัส แล้วก็สร้างให้เป็นระบบผมมองระบบทั้งหมดเหมือนเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเลยครับ สิ่งที่เข้ามาก็คือ Traffic คุณภาพ สิ่งที่ออกไปก็คือสินค้าบริการเพื่อให้ลูกค้าพึงพอใจแล้วก็เพื่อให้ลูกค้าไปบอกต่อ สิ่งที่สาม สิ่งสุดท้ายนะครับ คุณต้องทำการเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาระบบออนไลน์ของคุณอย่างต่อเนื่อง โดยโฟกัสไป สอง เรื่องที่เราผมเล่าให้คุณฟังครับ ค้นหาวิธีที่จะสร้าง Traffic ที่มีคุณภาพให้เข้ามาที่ธุรกิจของคุณ มันไม่ใช่แค่เพียงการยิง ad อย่างเดียวนะครับ มันมีอีกหลายวิธีที่สามารถที่จะสร้าง Traffic คุณภาพให้กับคุณ และและเรื่องที่สองนะครับก็โฟกัสเรื่องการปรับปรุงระบบการขายของคุณอยู่เสมอ ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า แล้วก็เทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปตลอดเวลาครับ